คือเวลาที่คนชมเนี่ยนะคะว่าผิวดีก็ดีใจนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ความอุตสาหะที่เราพยายามนะคะดูแลบำรุงผิวมาเนี่ยมันบังเกิดผลนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาเจอชัยตัวจริงนะ อันนี้เขาพูดกันนะฮะว่าพี่ชัยผิวดีมาก แต่จริงๆแล้วนอกเหนือไปจากการบำรุงเนี่ยนะฮะมันก็ยังมีเบื้องหลังอยู่ ซึ่งวันนี้ชัยก็เลยพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Hourglass Hourglass เป็นแบรนด์ที่เด่นในเรื่องของงานแสง เน้นในเรื่องของผิวนะครับที่ดูสวยในทุกแสงเหมือนมีทีมช่างภาพมืออาชีพเนี่ยมาจัดแสงให้คุณอยู่ตลอดเวลา นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็น Ambient Light ที่ชัยชอบมาก ๆ แล้วเนี่ยนะครับเขายังมีเมคอัพอีกหลายชิ้น อย่างเช่นตัว Primer แป้งฝุ่น แล้วก็ Concealer สูตรใหม่ล่าสุด ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าดีแล้วก็เจ๋งยังไง คือถ้าคุณยังแบบว่าไม่เคยใช้ Hourglass นะครับ แล้วอยากจะลองเริ่มก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น must have ของเขานะครับ ก็คือ Veil Mineral Primer Oil Free Broad Spectrum SPF 15 นั่นเอง เป็น Primer ที่มีส่วนผสมของกันแดดด้วย ความเจ๋งก็คือเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อเป็น waterproof ช่วยให้เมคอัพเนี่ย long lasting มากขึ้น เกลี่ยไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยเรียบลื่นเหมือนใส่ฟิลเตอร์ไปเลยที่ผิวนะครับ แล้วเวลาที่เราลงรองพื้นอะไรเงี้ยมันก็จะเรียบเนียนมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะฮะ แล้วเป็น oil free ด้วยฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวมันมากๆ นี่ก็จะ work มากๆนะครับ จะปรับให้ผิวของเราดูสว่างขึ้น1เลเวลแต่ว่าไม่ขาวลอย ดูสิคุณอะไรที่เป็นร่องเป็นรูนะครับเขาก็จะเติมเต็มให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนสม่ำเสมอเท่ากันทำให้การแต่งหน้าของคุณง่ายๆขึ้นนั่นเองนะฮะ นอกจาก primer แล้วก็ยังมีแป้งฝุ่นคุณชื่อว่า Veil Translucent Setting Powder นั่นเอง แป้งฝุ่นนี้เขาบอกว่าแทบจะขายดีที่สุดเลยนะในเคาน์เตอร์ เป็นแป้งฝุ่นที่มีเนื้อละเอียดแล้วก็เบาเบาอย่างกับอากาศอะคุณ ไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแป้งดูแห้ง แต่เป็นแป้งฝุ่นเนื้อโปร่งแสงนะครับ ไม่มีทัลคัมที่ทำให้อุดตัน มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Diamond Effect ช่วยกระจายแสง แต่ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้หน้าดูวิบวับเป็นประกายเลย มันไม่เหมือนแป้งฝุ่นแบบ shimmer ที่คุณลงอะแม้แต่ผู้ชายก็ใช้ได้คุณ ไม่ทำให้หน้าดูโป๊ะว่าแต่งหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูเนื้อ เนื้อก็เบานะครับละเอียดมากๆเลย แต่ว่าแนะนำนะครับว่าให้ใช้คู่กับแปรงของเขาเวลาคุณใช้เนี่ยใช้จากฝาจะได้ไม่ใช้เยอะเกินไปนะครับเนี่ยแล้วก็ปัดไลท์ไปที่ผิวอย่างเงี้ยนะครับจะบอกว่าแปรงเนี่ยคือขนนุ่มมากนะครับแล้วก็ใช้ดีมากเลย อันนี้ก็สำหรับปัดบริเวณพื้นที่ใหญ่นะครับส่วนด้านที่เล็กเนี่ยก็เอามาลงใต้ตาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือบริเวณที่พื้นที่มันแคบลงนะฮะ ถ้าชัยนึกถึง Hourglass ชัยก็จะนึกถึงที่เป็นตลับพวกนี้นะครับ เป็น Ambient Light ความเจ๋งเขาก็คือเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Photoluminescence คุณ มาช่วยกระจายแสง มาช่วยแต่งแสงบนหน้าเรา ให้ดูนวลดูเนียน จะทำให้ได้แสงบนหน้าที่ดูผู้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแสงแบบไหน Daylight Night Light Outdoor Light มันจะเหมือนมีคนมาจัดแสงบนหน้าคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณสังเกตดูโดยเฉพาะที่เป็น blush ของเขาเนี่ยแต่ละตลับแม้ว่าจะเป็นสีเดียวกันแต่ลายจะไม่เหมือนกันนะครับเขาใช้วิธีการกวนมือจากอิตาลีเลย ทุกอย่างเป็น handmade หมด ข้อดีของแบบนี้ก็คือทำให้เนื้อ powder แน่น เดี๋ยวใช้รูปให้ดูนะคุณ เนี่ยจะไม่มีร่วนเป็นผงเลยเห็นไหมจะเนียนมากนะครับ อันนี้คือของดีนะคุณเขาจะเนียนมากๆ เพราะเขาใช้วิธีการอัดทุกอย่างด้วยมือ ก็จะทำให้เวลาคุณปัดแก้ม จะได้แก้มที่ดูนวลๆระเรื่อสุขภาพดีนะครับ blush ของเขาเนี่ยมีให้เลือก 10 สี พี่ชอบสีนี้ก็คือ Luminous Flush นะครับ จริง ๆ แล้วใช้ได้แทบกับทุกสีผิวเลยนะครับ แต่จริงๆ น่าจะเหมาะกับคนที่ผิวค่อนข้างขาวเหลือง ปัดแล้วเนี่ยจะได้สีผิวที่ดูสุขภาพดี แก้มอมชมพูอย่างดูเป็นธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะอยากลองนะครับก็คือแป้งที่เป็น finishing powder ของเขา เอาไว้เก็บงานในตอนสุดท้ายหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว ช่วยเพิ่มความสว่าง แล้วก็ช่วยเซตให้เมคอัพอยู่กับที่ แล้วก็ช่วยดูดซับความมันสามารถใช้เป็นทั้งหลังแต่งหน้าได้ หรือจะเอามาใช้ touch up ระหว่างวันก็ได้นะครับ มีส่วนผสมที่ช่วยกระจายแสง แต่ไม่ใช่ไฮไลท์ก็จะทำให้หน้าเราดูใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะดูสวยนวล แต่ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ดิฉันหน้าดูเนียนสวยวันนี้ก็คือสิ่งนี้นั่นเองรักมาก ตอนนี้คือแบบว่าขึ้นแท่น number one concealer ของชัยก็คือ Vanish Airbrush Concealer นะครับ Concealer สูตรใหม่ล่าสุดจาก Hourglass นั่นเอง จุดเด่นนะครับ เจ๋งมาก ๆ เลยก็คือว่าเป็น Instant Full Coverage Concealer ปกปิดแน่น ปกปิดนานถึง 16 ชั่วโมง เป็นเนื้อ cream to powder นั่นเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แป้งฝุ่นกดทับก็ได้ พอป้ายไปปุ๊บเขาจะแห้งเซ็ตตัวเป็นแป้งเลยทันที ปิดเนียนด้วยนะ คือใช้แค่นิดเดียวสามารถปกปิดได้แบบว่าดีเลิศมาก ๆ เลยชัยจะเลือกสีที่มันกลืนกับผิวมากที่สุดของชัยเนี่ยชัยใช้สีที่เข้มสุดเลยสี Sienna นะฮะนี่คุณให้ดูเนื้อเนี่ยบางวันนี้ชัยใช้เป็นรองพื้นไปเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ชัยมีฝ้าเนี่ยเหมือนจะเป็น liquid นะคุณแต่ปิดแน่นมาก ใครที่มีปัญหาฝ้ากระรอยสิวดำๆเนี่ยนะฮะอยากให้พุ่งมาที่เคาน์เตอร์ Hourglass แล้วก็มองหาคอนซีลเลอร์แท่งนี้นะครับเพราะปิดดีมากๆเลย ปิดนานถึง 16 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าอยากให้ปิดแน่นจริงๆนะชัยจะทิ้งไว้ประมาณแบบ 3-5 นาทีอะแล้วเราค่อยใช้แปรงอันเนี้ยที่มาคู่กันเนี่ยจะดีกว่าการใช้นิ้ว dab ตรงที่ว่าบางทีทาสกินแคร์แล้วมันยังมีความมันจากสกินแคร์อยู่อะไรเงี้ยก็จะเอาคอนซีลเลอร์ออกมาด้วย มันก็จะปิดได้ไม่แน่น ใช้แปรงของเขาเนี่ยค่อยๆ dab จะช่วยให้เนื้อคอนซีลเลอร์เนี่ยเซ็ตตัว แล้วก็ปิดได้เนียนได้แน่นกว่า ค่อยๆ dab นะคุณ dab ให้กระจายออกอย่างเงี้ยหยดไปนิดเดียวนี่คือปิด ได้กว้างมากคุณ แล้วเนียนไปเลยนะ คือเซ็ตตัวแห้งเป็นแป้ง แต่ไม่ดูเป็นแป้งที่ดูแห้งๆ มีความชุ่มชื่นอยู่คุณชอบตรงที่ว่าเขามีให้เลือกถึง 12 สีนะครับ และจะบอกว่าเป็น 12 สีที่เข้ากับสีผิวคนเอเชียมากๆ มีทั้งโทนเหลืองไปจนถึงแบบว่าติดอมแดงขึ้นมานิดนึง ถ้าจะปิดสิวปิดรอยฝ้าเนี่ยชัยจะใช้สีเซียน่านะครับ ถ้าคุณจะเอามากลบรอยคล้ำใต้ตาชัยแนะนำให้สีสว่างขึ้นอีกนิดนึง คุณเอ้ยมันปิดแน่นปิดเนียนมาก ๆ เลยนะ แตะปุ๊บปิดเลยทันที แท่งนี้เนี่ย 1,450 บาท ถ้าคุณรับแปรงไปด้วยนะครับด้ามละ 1,600 บาท ใช้ดีมาก ๆ เลยนะฮะคุณเนี่ยก็จะช่วยเก็บให้งานผิวของคุณเนี่ยดูกริบขึ้น แต่ยังดูเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะแน่นอนเชื่อชัย สำหรับชัยช่วงนี้นะครับก็จะพยายามเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าให้มันดูเบาลง ทุกวันนี้step ในการแต่งหน้าของชัยก็จะเป็นอย่างนี้คุณ พอลงกันแดดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับชัยก็จะลง primer ลง primer ปุ๊บชัยก็จะใช้ Concealer สี Sienna อันเนี้ยแตะลงไปเฉพาะตรงจุดที่เรามีรอยดำสิวหรือว่ารอยฝ้า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับประมาณ 3-5 นาทีนี่แหละนะครับก็ใช้แปรงอันนี้นะครับค่อยๆ dab ให้ขอบของ Concealer เนี่ยมันเบลอ และมันดูเนียนเป็นผิวเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยชัยจะเซตอันนี้นิดนึงแป้งฝุ่นของเขานี่แหละเซตเบาๆพอลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับชัยก็จะปัดแก้มปัดแก้มด้วยอันนี้นะครับคือสี Luminous Flush ให้ได้สีชมพูนวลๆสวยๆนะครับ มันก็จะทำให้ดูเบลอดูsoft ขึ้นนั่นเอง จริงๆ คุณจะจบแค่นี้ก็ได้นะ ชัยก็จะใช้แป้ง finishing powder นี่แหละ เก็บงานทั้งหมดนะครับ ทั่วใบหน้า ก็นี่เป็น step การแต่งหน้าของชัยในทุกๆ วันนี้ที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แทบจะ skip การใช้รองพื้นไปเลยนะครับ เพราะว่าอายุมากขึ้นแล้วก็อยากจะใช้รองพื้นให้มันน้อยลง ถ้าเอาแบบง่ายๆ เร็วๆเนี่ยจะมีแค่นี้เลย อยากให้มาลองดูกันที่ Counter Hourglass ตอนนี้จะมีที่สยามพารากอน The Emporium Central ลาดพร้าว แล้วก็ Central at Central World เชื่อชัย